ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 26 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอ คัดมาเน้นๆ เปิดชื่อ 3 แข้งดังที่แมนยูเล็งที่จะกระชากตัวมาเสริมแกร่งช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันนี้เรียกว่าคัดมาเน้นๆนะฮะเปิดชื่อ 3 แข้งดังที่แมนยูสนใจจะดึงพวกเขาเหล่านั้น มาร่วมทีมให้จงได้ในตลาดช่วง ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เรียกว่างานนี้ 3 แข้งที่ว่านั้นปีศาจแดงสนใจเป็นอย่างมาก ที่จะกระชากตัวมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจะเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเป็นหลักนะฮะหลังจากที่คาเซมิโร่จะอำลาทีมในช่วงจบฤดูกาล 2025 นี้ทางนี้ 3 แข้งดังกล่าวที่ยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเล็งไว้นั่นคือเอเรียชแอนเดอร์สันจอมทัพของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ อดัมบอชตันกองกลางของอินซีพังงาดคริสตัลพาเลซรวมไปถึงคาร์ลอสบาเรบามิดฟิลด์นกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเดิมทีมนั้นทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์วางเป้าหมายอย่างจริงจังในการที่จะคว้าตัว 1-2 คนนี้มาร่วมทีม แต่จากการที่ คาเซมิโร่จะมาลาทีมไปจบหลังจบฤดูกาลนี้ผนวกกับการที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสมีข่าวลือเชื่อมโยงกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียรวมถึงมานูเอล อูกาสเต้ที่แทบจะตกเป็นสำรองถาวรของการอาจจะย้ายทีมออกไปอีกหนึ่งคนทำให้ทีมเองนั้นอาจจะเน้น ทั้ง 3 ดีลที่ว่าข้างต้นเลย แต่ทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับตัวเลขเม็ดเงินเป็นหลักในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ยังไม่ได้มานะฮะแต่ขอโม้ไว้ก่อนตามสไตล์ถ้าได้มางั้นเดี๋ยวจะได้รู้อีกทีเรามาดูข่าวต่อมากันครับ ริซันโด มาร์ติเนซกู้ชื่อเสียงคืนมาในครั้งนี้กลับมาได้แล้ว เมื่องานนี้ริซันโด มาร์ติเนซกองหลังตัวกลางมีส่วนช่วยให้แมนยูนั้นสามารถเอาชนะไอ้นอนปืนแตกไป 3-2 ณ สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในรอบ 23 ในช่วงของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนเริ่มเกมการแข่งขันมาร์ติเนซเองตกเป็นเป้าสนใจเมื่ออดีตตำนานของแมนยู2คนตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผลงานไม่น่าประทับใจเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้ง พอลสโคและก็นิกกี้บัตต่างให้เหตุผลว่ากองหลังชาวอาร์เจนจำเป็นต้องพิสูจน์ความแข็งแกร่งและความสม่ำเสมอของเขาเองหากว่าเขาต้องการเป็นผู้เล่นตัวหลักในแนวรับของทัพปีศาจแดงต่อไปโดยความกดดันยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเมื่ออาร์เซนอลทำประตูขึ้นนำได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าความผิดพลาดของมาร์ติเนสจังหวะที่นำไปสู่ประตูนั้นมาร์ติเนสเองไม่สามารถจะตอบสนองได้อย่างเด็ดขาดเมื่อจะเผชิญหน้ากับจอยเรนชิมเบอร์แทนที่จะสกัดบอลอย่างกระตือรือร้นเขากลับปล่อยให้คู่ต่อสู้เข้ามาใกล้ๆทำให้บอลกระดอนจากเท้าของเขาและก็พุ่งตรงเข้าประตูไปทำให้เซนเนอร์ลาเมนผู้รักษาประตูนั้นหมดปัญญาที่จะป้องกันได้อย่างไรก็ตามปฏิกิริยาของมาร์ติเนสหลังจากที่ความผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอดีตดาวเตะของอาแจ็คเองก็ไม่ได้เสียกำลังใจหรือว่าสูญเสียความมั่นใจและยิ่งตรงกันข้ามเขายังคงเล่นด้วยความมุ่งมั่นเช่นเคยแต่ยังคงรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ได้มาร์ติเนสพยายามที่จะเซฟอย่างต่อเนื่อง ที่จะแย่งบอลนะฮะสกัดกั้นการโจมตีของอาร์เซนอลอย่างเข้มแข็งและก็ไม่ได้กลัวที่จะเสี่ยงด้วยการส่งบอลไปข้างหน้าในครั้งนี้ด้วยซึ่งความสามารถของมาร์ติเนสในการเริ่มการโจมตีจากแดนหลังกลายเป็นจุดเด่นที่เกมแมนยูถูกบีบให้ต้องบุกขึ้นไปข้างหน้าเพื่อจะหาประตูตามตีเสมอเขาจบเกมด้วยการจ่ายบอลทะลุช่องสำเร็จ 11 ครั้งซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงอิทธิพลสำคัญของเขาในการยึดแนวรับของอาร์เซนอลและก็สร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่องต่อแนวหลังของฝ่ายตรงข้ามจากผลงานล่าสุดนั้นมาร์ติเนสก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาเองไม่ใช่ผู้เล่นที่ประเภทที่ยอมแพ้ในครั้งนี้ง่ายๆเมื่อต้องเผชิญกับความผิดพลาดแทนที่จะหลีกเลี่ยงเขากลับต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันด้วยจิตวิญญาณนักสู้ที่แข็งแกร่งและก็ผลงานที่รับผิดชอบนั่นเป็นคำตอบที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้วสำหรับสโคบัชและก็ทุกคนที่ยังคงสงสัยในคุณค่าของกองหลังชาวอาร์เจนตินารายนี้กับทีมแมนยูณเวลานี้นั่นเองนะเรียกว่างานนี้นะผมใครไม่เห็นกับตาคงจะไม่เชื่อว่าทางด้านของฝั่งมาร์ติเนสนั้นทำได้ดีขนาดไหนในเกมนัดเมื่อคืนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งเวนรูนี่ฟันธงแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากที่แมนยูบุกปราบอาร์เซนอลนะเมื่อเวนรูนี่ตำนานกองหน้าของแมนยูเองเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าน่าจะรู้สึกกังวลใจกับความพ่ายแพ้ของอาร์เซนอลหลังพ่ายคาบ้านให้กับปีศาจแดงด้วยผลบอล 2-3 แต่ยังเชื่อว่าปืนใหญ่ยังคงเป็นทีมเต็งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แม้ช่องว่างบนหัวตารางคะแนนจะถูกบีบเหลือเพียงแค่ 4 แต้มในครั้งนี้ก็ตามทีโดยเกมที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลเองออกนำไปก่อนจากการทำเข้าประตูเองของริซานโด มาร์ติเนสแต่แมนยูก็ตามตีเสมอได้ก่อนที่จะพักครึ่งจากไบรอัน เอเมโมครึ่งหลังทีมเยือนก็พลิกแซงนำจากลูกยิงสุดสวยของแพทริกเดอร์กูก่อนที่มิเกลเมริโนนั้นจะยิงตามตีเสมอช่วงท้ายเกมทำให้เจ้าถิ่นนั้นเหมือนจะได้อย่างน้อยกลับเข้ามาในครั้งนี้1แต้มอย่างไรก็ตามโมเมนตัมที่กำลังเป็นของอาร์เซนอลถูกตัดออกทันทีเมื่อแมนยูนั้นโต้กลับและก็มาได้ประตูชัยจากมาติอุส คุนยาที่ปั่นบอลเสียบมุมผ่านดาบิด รายาอย่างเฉียบขาดส่งผลให้อาร์เซนอลนั้นแพ้คาถิ่นเป็นนัดแรกในฤดูกาลและก็เปิดโอกาสให้กับคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลวิลล่าไล่จี้ในการลุ้นแชมป์ในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของฝั่งเบอร์นี่ก็ชื่นชมผลงานของแมนยูภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกว่าเป็นการออกสตาร์ทที่เกินฝันหลังคว้าชัยชนะ2นัดติดต่อกันตรงกันข้ามอาร์เซนอลเองที่ดูแลด้วยแล้วก็ดูเล่นด้วยความประมาทในเกมดังกล่าวแม้กระนั้นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็ยังคงมองว่าด้วยคุณภาพและความสม่ำเสมอโดยรวมแล้วอาร์เซนอลยังคงเป็นตัวเต็งหมายเลขหนึ่งในการคว้าแชมป์อยู่ดีผมคิดว่าแมนยูเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งหลังและสมควรจะได้รับชัยชนะนะผมคิดว่าอาร์เซนอลดูประมาทไปหน่อยและก็เริ่มต้นครึ่งหลังด้วยการตั้งรับผมคิดว่าแมนยูนั้นฉวยโอกาสนั้นได้ดูอันตรายมากและสมควรที่จะชนะในที่สุดมันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับทางด้านของฝั่งไมเคิลคาริกชนะ2นัดรวดผมคิดว่าพวกเขาเองนั้น คงจะไม่เคยฝันถึงการเริ่มต้นแบบนี้เลยตอนที่เขาเข้ามารับตำแหน่งเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วโดยผมคิดว่าอาร์เซนอลเองยังคงเป็นทีมเต็งแชมป์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน 3 เกมล่าสุดนั้นกับลิเวอร์พูล ฟอเรสต์และก็แมนยูจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจสำหรับมิเกลอาร์เตต้าแต่ผมเองก็ยังคงคิดว่าพวกเขานั้นน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ในครั้งนี้อยู่ดีนะก็เป็นว่างานนี้เวนโดรนี่บอกว่าทางด้านของฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลยังมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์อยู่นะฮะถ้าเกิดว่าต่อจากนี้ไปเขาไม่แพ้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับแฟนบอลแมนยูเปรียบเทียบเดอโกกับพนักของเบลนะโดยกองหลังของพาทริกเดอกูนะฮะทำผลงานได้ดีเกินคาดหลังจากที่ถูกส่งลงเล่นตำแหน่งปีกแทนที่จะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายตามปกติในครั้งนี้แต่ตั้งแต่ที่ถูกย้ายไปเล่นตำแหน่งปีกซ้ายที่สูงขึ้นเดอกูเองก็ลงเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกไปแล้วมากถึง 6 นัดและก็สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วย 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์และก็เช้าวันที่ 16 มกราคมเดอกูทำประตูทำนำให้แมนยูนั้นในเกมกับอาร์เซนอลปูทางให้กับพนักของปีศาจแดงคว้า 3 แต้มเต็มที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมตัวเลขเหล่านั้นเป็นหลักฐานชัดเจนแล้วจนถึงความสามารถในการปรับตัวและคุณภาพในการโจมตีที่โดดเด่นของนักเตะชาวเดนมาร์กหนุ่มรายนี้ดอกูเองก็ไม่เพียงแค่มีส่วนร่วมโดยตรงในการทำประตูเท่านั้นแต่เขายังคงบ้าพลังและก็นำพลังความเร็วและก็ความคาดเดาไม่ได้มาสู่การโจมตีของทีมกันอีกด้วย โดยแฟนบอลมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่ไม่ลังเลที่จะเปรียบเทียบนะฮะเดอกูกับแกเรชเบลซึ่งก็เริ่มต้นอาชีพในพรีเมียร์ลีกตำแหน่งแบ็กซ้ายเช่นกันก่อนจะแจ้งเกิดอย่างโด่งดังเมื่อย้ายไปเล่นตำแหน่งปีกที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ความคล้ายคลึงกันอยู่ที่ความเร็วการเร่งความเร็วที่ทรงพลังและการจบสกอร์ที่เด็ดขาดและก็จิตวิญญาณในการต่อสู้ที่มั่นใจผู้แสดงความคิดเห็นคนหนึ่งเขียนบอกว่าตอนนี้แมนยูนั้นมีแกเรตเกล จากเดนมาร์กแล้วแฟนบอลอีกคนก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าดูกูดูเหมือนเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ตัวจริงในแนวรุกของแมนยูเลยนะและคนก็ได้กล่าวบอกว่าความเร็วและการวิ่งของเดอกูนั้นมีประสิทธิภาพอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยด้วยฟอร์มการเล่นในปัจจุบันเดอกูเองจึงเป็นตัวเลือก เกมรุกที่น่าสนใจสำหรับแมนยูทันทีและก็เปิดโอกาสให้เขาพัฒนาฝีมือได้อย่างมากมายในอนาคตหากเขายังคงได้รับโอกาสและก็รักษาฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอนักเตะทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ก็อาจจะยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมโอลด์แทฟฟอร์ดได้เป็นประจำแม้ว่าทีมจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมกี่คนก็ตามที และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ